ซูคิมันสีมัมันเครือแก่พี่น้องซุคสาเดีพอลยเมออโนองลุ่ป่าละอาเมื่อนี่พบพอกับพอยลี่ผ้าเพิ่นคือเก่าผ้าเพิ่นคือเก่าพี่น้องอุ้ยออกหายออกหน้าสันตว่าพูทธากระไดบุญรักพันเสาบ์ญรัเสาวันอาทิตย์แล้วพูทธากระไดเมื่อนี้วันอาทิตย์ก็ได้ออกหายออกหน้าครับรถอีตอกตอกแตกแตกแตกตึกตึกออกหน้าคือเก่าคือเก่าหอดหน้าะเด้พี่น้องหอดเกียงหายเทียงหน้าแล้วนั่นค่อ ลงจากรถไทยก็ถือกระตาและป่านนีกระไนเนาอยินเขาเฮ็ดดินออกวาสันออกกระจกลวงจักรลายกับเบืองส่งคือสิบ่าลายประดอกยางจอรถไทยหน้าแะ้วก็กป็นยางรับพงนาเขาดอนพาเฮ็ดคือเก่าพี่นอ้องอหอยกระด้นยางผ่านคอกง,ง้้วก็พระท่นได้ออกเพราะวันังแจะเส้าอยู่นอกพี่น,น้องเนาะหอยยางไปใกล้มันก็โอ้ยเลี้ยวน้ำอยู่วะสันมันก็คิดว่าเจ้าของฉิมาปล่อยมันะแล้วง้วกระไดย,ยืดสองมองทางน้ำหาเจ้าของแท้เจ้าของไปหาเฮ็ดซะก่อน ผลสุดท่ายบริเทตได้หอนไบพี่ช่างพอดอกพี่น้องเอ,อเยได้พาลุกพามียมาทางาหญ้าน้า้ับบดได้ก็ได้เออทั้งเกี่ยวทั้งทางเมียก็ใส่ผ้าทางคอยก็ใส่เกี่ยวเกี่ยวออกเกี่ยวออกเกี่ยวไปเกี่ยวมากมก็เมย์แล้วก็ยืดไปถ่ายวีดีโอเพิน่นได้ได้เท่าว่าฮักอยู่บ่อลูกคนนู้ออกมาหน้าเหมือนอนี่เป็นเลยผลสุดท้ายผลกว่านี้แม่นี้แม่ถือผ้าได้ว่าสันผลว่าไปแม่ไปแม่ไปหาทางหญ้าทางโย่ผลว่าสันโอ้ยขวากระาทางคือกานแต่ขอาก็ยืดผัก่รนู่นนึง ก็ ust, เลยหยอกคนเราสานึกหยอกเมียนีจัน้อยหนึ่งพี่น้องอความสุขความสุขของลูกสาวหน้าหยอกมาให้ได้ออกมาหน้าทางหญ้าทางยุกก็มีความสุขทางกายทางใจพี่น้องโอ้ยเออก็เลยได้กายถ่ายวิดีโอกันแก่งเมียนจัน้อยหนึ่งหยอกหยอกเราปกติราชบัณถ่ายหูบถ่ายห้อยได้